นิวมาร์ค KTM ยอมรับออกมาเต็มปากเลยนะครับว่าเป็นปลื้มไม่ใช่น้อยเลยกับการที่ได้รับฉายาว่าการรอกำเนิดครั้งใหม่กับอัจฉริยภาพบนเวทีรถสูตรสองล้อในรายการ MotoGP สำหรับฉลามไฟเปโดรคอสตาที่ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ นั้นมันจะเป็นปีแรกนะครับที่ฉลามไฟตัวนี้จะได้ขึ้นมาวาดลวดลายนะครับประดับประวัติศาสตร์ของตัวเอง และอย่างที่ทราบกันนะครับว่าโปรไฟล์ของฉลามตัวนี้ตั้งแต่รุ่นเล็กมาจนถึงรุ่นกลาง และในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ กำลังจะมาสร้างผลงานบนชั้นพรีเมียร์คลาสซึ่งเปโดรคอสตาก็ยอมรับเลยนะครับว่ามันเป็นอะไรที่ตื่นเต้นไม่ใช่น้อยสำหรับผืนผ้าใบชิ้นใหม่นะครับที่กำลังจะละเลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้นะครับนอกจากนี้นะครับเปโดรคอสตานั้นก็ยังบอกอีกนะครับว่าฉายาที่หลายๆคนนั้นตั้งเอาไว้นะครับว่านิวมาเกตและเปโดรคอสตาก็ยังบอกนะครับว่ามันคือวัฏจักรที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วตั้งแต่ฉลามตัวนี้ยังเป็น baby shark อยู่นะครับเปโดรคอสตานั้นก็ยังยอมรับนะครับว่าทีมยักษ์ส้มอย่างทีม เค ที เอ็ม นั้นเป็นทีมที่ให้กำเนิดและให้โอกาสนักแข่งคนนี้และฉลาม